อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับบรรยากาศดีก็เลย นะครับ จะมาเจาะดอไอ้ดอวะบ่อน้ำบาดาลน้ำตื้นนะครับ ตอนนี้เนาะนะครับ พอดีที่บ้านที่นี่นะครับเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเยอะแล้วก็ช่วงนี้น้ำประปาไม่ไหลเลยนะครับ เป็นเดือนๆแล้ว นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองเจาะกันดูว่ามันจะ ได้น้ำหรือเปล่านะครับนี่นะครับใครจะเข้ามาดูก็ เป็นกำลังใจกดติดตามช่องไว้หน่อยนะครับ นี่นะครับบ่อที่เราจะเจาะวันนี้ก็จะเป็น บ่อสี่นิ้วนะครับ หัวเจาะสี่นิ้วแต่ว่าจะใส่ท่อสามนิ้วนะประมาณนี้นะครับ นี่กำลังเตรียมบ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ บ่อเจาะแล้วก็บ่อน้ำวนเนาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ว่า จะทำยังไงต่อไปแล้วก็จะได้น้ำหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ อ่าสวัสดีครับทุกคนอันนี้ดูน้ำนะครับ ที่เราเจาะบ่อบาดาลนะครับ ตอนนี้นะ นะครับวันก่อนได้ความลึกประมาณเก้าเมตรนะ แต่ว่าหย่อนหัวลงไปประมาณสักแปดเมตร ตอนนี้นะเจ็ดเมตรกว่าแปดเมตรนะครับ นะครับ ตอนแรกเจาะสี่นิ้ว นะครับ แล้วก็วันดีปั๊มที่วนน้ำมันมันไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยย่อ ตัดหัวเจาะลงเหลือแค่สามนิ้ว <laughs> ประมาณนี้นะครับ เกือบสามนิ้วนะสองนิ้วกว่าๆสองนิ้วครึ่งประมาณนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ลองเอาปั๊มนะครับนะนะครับ หอยโข่งลองดูดน้ำขึ้นมาดูนะตอนนี้นะครับ เป็นปั๊ม ศูนย์จุดห้า แรงนะครับ ศูนย์จุดห้า แรงนะครับ ตอนนี้แล้วก็ ท่อสายยางมาแล้วก็ตรงนี้นะครับ เมื่อวานพ่อก็รดน้ำต้นไม้ตรงนี้นะครับ เช้านี้ก็มาเปิดดูทีนึงว่าน้ำเป็นยังไงบ้างครับ นี่น้ำที่ได้นะครับ น้ำใสเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะแรงพอสมควร แต่ว่านี่คือปั๊มมัน มัน ศูนย์จุดห้า แรงเองเนาะครึ่งแรงนะครับ ถ้าหนึ่งแรงเต็มนี้น่าจะได้แรงกว่านี้ แต่หนึ่งแรงเต็มก็ลองลองดูดดูแล้วน้ำไม่ขาดนะครับ น้ำไม่ขาดเนาะ แต่นี้พอดีสั่งสั่งปั๊มมาจาก ใน Shopee นะครับห้าร้อยกว่าบาทนะครับ ลองมาลองดูก่อน เพราะว่าถ้าเราเจาะแล้วมันไม่ได้ดูดต่อเนื่องเนี่ยกลัวตาน้ำที่เปิดเนี่ยครับมันจะตันไปเนาะนะครับ ตอนนี้เราก็ลองดูเลยนะครับนี่นะครับ น้ำไม่ขาดนะเมื่อวานเปิดไปประมาณสองชั่วโมงนะครับเนาะ นะครับ ก็ไม่ขาดเนาะนะครับ นี่ให้ดูเลยนะ นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวถ้าได้ปั๊มหนึ่งแรงมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันมีกำลังอัดส่งไกลๆเนาะเราก็จะติดสปริงเกอร์นะครับรด ต้นไม้ตัวนี้นะครับ แปลงผักแถวนี้เนาะนะครับปลามาอะไรพวกนี้ตู้เรียนแถวนี้นะครับเนาะ ให้ดูนะครับตอนนี้นะถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ นี่นะที่เจาะนะครับ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถ่ายดูแค่นี้ก่อนครับ